สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ และนี่คือเที่ยวแถวบ้านอีกแล้วนะครับ เรายังคงมาเกาะช้างอย่างต่อเนื่อง
ครั้งที่
3ครั้งที่3ภายในระยะเวลา 3 เดือน นี่คือเดือนธันวาที่เรามา แต่สาเหตุที่เรามาที่นี่อีกทีเพราะว่าเรามา <laughs> แก้บนนะ มาแก้บน เรามาแก้บน เท่าไหร่
2,000นะ
2,000 นัด
แล้วพวงมาลัยด้วย
แล้วก็มีพิเศษก็คือมีพวงมาลัยด้วย เพราะว่าคราวที่แล้วเรามาแล้วเรากลับไปมาไหว้แล้วเรากลับไปเนี่ย
คราวหน้าก็จะมาอีกเพราะถูกรางวัลเพราะว่าถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เรา โชคดีใช่ เราโชคดีเราก็เลยต้องกลับมาอีก มึงนี่เพอเจ้อมาก เราพักแค่คืนเดียวนะ แล้วเราก็เปลี่ยนโรงแรม เดี๋ยวเราดูว่าคืนนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ กับเที่ยวแถวบ้านเกาะช้างอีกแล้วเหรอ ไปครับ และร้านแรกนะครับที่พวกเราได้แวะมานะครับ ก็คือร้านเลอเจ้าจอม Coffee Bistro and Bar นะครับ เป็นร้านนั่งเล่นชิลๆริมชายหาด บรรยากาศดีร้านสวยมากๆนะครับ ออกแบบตกแต่งได้อย่างอลังการเลยทีเดียวนะครับ ร้านนี้เน้นเป็นเรื่องของเครื่องดื่ม แล้วก็เบเกอรี่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมีของทานเล่นเช่นเฟรนช์ฟรายแซนด์วิชให้เราได้เลือกทานบ้างนะครับ แต่เครื่องดื่มนี้เขาจะเน้นเลยทีเดียว และก็บรรยากาศใครผ่านมาเกาะช้างนะครับ ลองแวะมาได้นะครับที่ร้านเลอเจ้าจอมครับ แก้วแรกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ มันคือ Black Coffee Lemon Soda <laughs> ชื่อมันยาวๆอ่ะ แกนวิทแฮมชีส ดูเดดูเดดูเด เยิ้มเยิ้มเห็นเปล่าเยิ้มเยิ้ม โฟกัสสิโว้ย อันนี้คือที่เราสั่งไปลิ้นจี่ปั่น คือใหญ่มาก ต้องใช้เวลากินในการกิน ที่สำคัญคือที่เขาเคลมไว้ว่ามันจะมีเนื้อของผลไม้ด้วย นี่ไงลิ้นจี่
Okay.
ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกนะครับ พี่เขาบอกไว้ ตอนนี้เราอยู่ที่พักของเราแล้ว ตอนนี้เรากำลังมาเซตรายการอาหารสำหรับคืนนี้ของเราสำหรับเราสองคนนะครับ คือสั่งไว้ก่อน เพราะว่าตั้งใจว่าจะไม่ออกไปไหนแล้ว เพราะว่าโรงแรมออกยาก <laughs> ทางมันชันมาก ก็เลยตั้งใจว่าอยู่ที่นี่แหละ ไม่ออกไปไหนละ ก็เลยว่าจะอยู่ที่นี่แหละ แล้วก็จะไม่ออกไปไหนแล้ว เล่นน้ำใดๆ กินข้าว ทำกิจกรรมที่นี่ จะบอกว่า ไม่หนาวหรอก แต่ปากสั่น หนาวมาก Oh no! ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าบ้านหน้าห้องพักของตัวเองแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะลงไปเดินเล่นที่ชายหาด แล้วก็ มีนัดกินข้าวเย็นกันตอนประมาณสัก 6:30 ซึ่งตอนนี้ก็ 5:30 แล้วกับ 6 โมงแล้ว สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน เช้าแล้ว วันนี้จะพาทัวร์ ดูห้องที่เราพักในคืนนี้นะครับ เริ่มจากวิวก่อนเลย ตื่นเช้ามาแล้วก็นอนดูวิวแบบนี้ละ ฟินอยู่เหมือนกันนะ เปิดประตูกัน อุ้ย ตกใจ เข้ามาทำอะไรตรงนี้ อะไรอะลูก เรานอนอยู่ที่นี่ เมื่อคืนเราพักที่นี่นะครับ แล้วก็เลือกจองห้องมาแบบ deluxe room แบบ sea view ราคาดีไม่แพงนะครับ บรรยากาศที่นี่ดีที่ชอบที่สุดก็คือมันมีความเป็น privacy มากๆ คือมันไม่วุ่นวายกับใครเลย เพราะว่าเนื่องจากว่ามันหาดส่วนตัว เพราะว่ามันต้องลงมาจากมันคือเขาอะมันคือด้านหน้าเขาอะ เออ แล้วเราก็วิ่งจากเขาลงมาข้างล่างอ่ะเพราะนั้นทางค่อนข้างมีความลาดชันพอสมควรนะ เห็นป่ะ มันจะเป็นความเป็นลดหลั่นอ่ะ มันเป็นเขาอะคุณ เพราะฉะนั้นบ้านแต่ละบ้านแต่ละหลังมันจะมีความลดหลั่นเป็นชั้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 นเขาอ่ะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นตัวตึกอยู่ฝั่งด้านนู้นตรงนี้เห็นป่ะด้านหลังผมเห็นป่ะ แล้วไอ้ข้างหน้าเนี่ย เป็นวิลล่า อันนี้เป็นพูลวิลล่า ราคาไม่แพงที่นี่ โรงแรมค่อนข้างหน้าทางโรงแรมน่าจะนานแล้ว เดี๋ยวเราพาดูข้างในดีกว่า อันนี้ก็เป็นส่วนห้องนอนนะครับ หลายคนคงสงสัยว่า เอ๊ะ ห้องน้ำห้องท่าอยู่ไหน เข้ามาแล้วเป็นห้องนอนเลย ใช่จ้ะ เข้ามาแล้วเป็นห้องนอนเลย แต่ทุกอย่างอยู่ด้านหลังหมดเลยจ้ะ เห็นไหม ชอบตรงนี้แหละ เข้ามาแล้วทุกอย่างอยู่ด้านหลังหมดเลย มีที่ไว้เสื้อผ้า มีตู้เซฟ มีตู้เย็นอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้าของเรา มีลานโล่งๆสำหรับตากผ้าตรงนู้นด้วย แล้วก็อันนู้นน่ะ นี่คือที่อาบน้ำนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำเปิดไป ทางเข้ามีสองทาง ทางนู้นอันหนึ่ง แล้วก็ฝั่งด้านนี้อีกทางหนึ่ง เห็นไหม ทางเข้ามีสองอัน ซ้ายก็ดีขวาก็ได้ เดี๋ยวเราต้องเช็คเอาท์ออกแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้ว และคิดว่า ถ้าไม่พลาดก็คิดว่าอีกสักพักใหญ่ๆแหละถึงจะกลับมาใหม่เพราะว่ามันถี่เหลือเกินกับการมาเที่ยวเกาะช้างนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วจะไม่ได้พลาดเรื่องราวของเราที่เราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในครั้งต่อๆไปนะครับ และถ้าใครชอบที่นี่ ก็ลองเข้าไปดูข้อมูลได้นะครับ สยามเบย์รีสอร์ท เกาะช้างเป็นอีกหนึ่ง choice นะครับ ราคาไม่แพงบ้านเป็นหลังๆด้วย อยู่ริมเขาแบบนี้ แล้วเจอกันเที่ยวแถวบ้านในคลิปต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ กลับจันทร์แล้วครับ
Try this, try that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.